สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับพบกับรายการชวนคิดชวนคุยนะครับ ประเด็นวันนี้ก็อยากจะบอกคุณว่าเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับซึ่งทำในสมัยทักษิณชินวัตรและคนที่ไปลงนาม หนึ่งในนั้นก็จะมีสุรเกียรติเสถียรไทยในฐานะที่เป็นเอ่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในยุคนั้นซึ่งทักษิณเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ก็มีหลายคนออกมาออกความเห็นนะครับว่าควรจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพราะว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมันเป็นโมฆะตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นในความคิดผมนะ คือผมก็ถ้าพูดโดยตรงนะฮะถ้ามันเป็นโมฆะอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปยกเลิกครับเพราะมันไม่มีผลอยู่แล้วใช่ไหมครับสาเหตุที่มันเป็นโมฆะเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งมันไม่ผ่านความเห็นชอบจาก รัฐสภานะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับและที่สำคัญคือ มันเป็นเรื่องที่บางคนก็จะมองลึกลงไปว่ามันขัดกับพระบรมราชโองการนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูนะฮะทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจตอนนี้มันก็มีการที่ พูดถึง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับในแง่ที่มันไม่ถูกต้องตามกระบวนการทางรัฐสภานะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมแนะนำนะครับคุณผู้ฟังลองไปหาอ่านงานที่อาจารย์วันวิภาจรูญโรจน์นะครับอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์เนี่ยอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์ได้เคยเขียนเรื่องเกี่ยวกับแถลงการร่วมระหว่างไทยกัมพูชาที่ลงนามโดยทักษิณชินวัตรกับฮุนเซนตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับที่เราเรียก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องก็คือ เจ ซี นะครับ เจ ซี สองห้าสี่สี่ นะฮะหรือ เจ ซี สี่สี่ เนี่ย เจ ซี ก็คือ Joint Communique นะครับโดยเฉพาะเขาไปยกตัวอย่างนะครับคือข้อที่สิบสามและข้อที่สิบสี่นะครับที่ มีการรับรอง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จึงทำให้ สถานภาพของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ย มันกลายเป็นสนธิสัญญาที่ได้มอบอำนาจโดยรัฐบาลทั้งสองประเทศแต่ทว่ามันไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาและก็ไม่ได้มีพระบรมราชโองการ ที่จะ พูดง่ายคือเมื่อไม่ผ่านพระบรมราชโองการไม่มีพระบรมราชโองการเนี่ยมันก็จึงไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่สำคัญคือก็ไม่ผ่านสภาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เมื่อเราเห็นว่า สิ่งที่อาจารย์วันวิภาจรูญโรจน์ได้พูดเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการนำมาเสนอ หลายที่นะฮะผมแนะนำให้คุณลองไปอ่าน สิ่งที่อาจารย์วันวิภาเขียนไว้ตั้งนานแล้วล่ะครับผมนะฮะ ก็จะบอกว่าถ้ามันไม่ผ่าน ความเห็นชอบจาก รัฐสภาของไทย อันนั้นก็คือมันก็ไม่ถูกต้องละนะครับผมแล้วยิ่งไปไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าด้วยเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยก็จะบอกคุณว่าเวลาเราพูดเรื่องนี้กับรัฐบาลเนี่ยที่รัฐบาลเขาก็จะบอกว่าเออคนที่ออกมาคัดค้านเป็นพวกที่คลั่งชาตินะครับจริงๆรัฐบาลในที่หมายถึงว่า พรรคเพื่อไทยเป็นหลักนะครับเพราะพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีใครพูดหรอกครับเรื่องนี้นะครับไม่เห็นมีใครพูดเลยนะครับก็จะมีแค่พรรคเพื่อไทยนะครับโดยเฉพาะภูมิธรรม เวชยชัยนะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในปัจจุบันนะครับ ส่วนแพทองธารเนี่ยก็ บางทีหลายคนก็บอกอย่าไปเอาสาระอะไรกับเขามากเลยครับเพราะว่าเขาก็ พูดโดยตรงไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนนะครับเขาก็ไม่รู้เรื่องเหล่านี้หรอกครับผมนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งไม่สนใจสอง ไม่ได้ให้ความสำคัญในมากนักก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจที่เป็นประเด็นนะฮะ สำหรับเวลาที่จะชวนคุณคิดชวนคุณคุยเนี่ยคือเวลาเราจะวิจารณ์วิพากษ์อะไรเนี่ย สิ่งที่ผมนำมาชวนคุยก็อยากให้คุณลองไปหาอ่านเพิ่มเติมนะครับ ผมอาจจะพูดชื่อเร็วนะฮะ เร็วไปนิดนึงคือลองไปหาอ่านงานของอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์นะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยเคยเป็นอดีตอาจารย์อยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับผม อาจารย์ ได้ทำงานเรื่องนี้ไว้เยอะนะฮะในเกี่ยวกับกรณีของ MOU สี่สี่ เรื่องของ เจ ซี สองห้าสี่สี่ หรือ เจ ซี สี่สี่ เนี่ยนะครับผมลองลองหามาดูแล้วก็จะรู้ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้า สิ่งเหล่านี้เมื่อมันไม่ผ่านกระบวนการทางรัฐสภาหรือว่าขั้นตอนทางรัฐสภามันคือก็ไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะดันทุรังไปอย่างไรเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาต่อตัวรัฐบาลเองนะครับมีคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมเพิ่งจะมาพูดในครั้งนี้ก็จริงๆที่ผ่านมามันไม่มีการพูดเพราะว่าเรื่องนี้มันมันจบไปแล้วไงมันเงียบผมใช้ว่ามันเงียบ ทีนี้พอรัฐบาลนี้มาก็พยายามจะมา รื้อฟื้นมันทีหนึ่งก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหาขึ้นมานะครับผมคือรัฐบาลอื่นๆเนี่ยเขาก็ แตะบ้างไม่แตะบ้างผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับแต่พอมารัฐบาลแพทองธารซึ่งทุกคนก็รู้ว่าเบื้องหลังแพทองธารก็คือทักษิณเนี่ยเขาก็กระเฮี้ยนขือรือกับเรื่องนี้มากๆเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมานะครับวันนี้ก็ชวนคุยชวนคุยเท่านี้นะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่นี่สวัสดีครับ